สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับ <coughs> ก็ปีนี้เป็นปีลงเกี่ยวข้าวในปี665ครับ นี่ยังเป็นข้าวเหนียวอยู่ครับ ตัวนี้บ่ทันได้เกี่ยวข้าวกข15กข15ก็มีอยู่ครับ ก็มีเป็นบางเจ้านะครับ มีเป็นบางเจ้า มีเป็นบางเจ้าแล้วก็บางเจ้าก็ข้าวเหนียวบ่ทันพอก็มี บางเจ้าข้าวกข15บ่ทันพอก็มีครับ นั่นกข15ทางล่างก็ยังเขียวๆอยู่ครับพุ่น นี่หน้าทุ่งนี้เป็นงานตัวที่ว่า 80,000 นะครับ ที่ว่าผมส้นนะ หน้าทุ่งนี้ครับ ตัวนี้เป็นหน้าส้นมาเลยพี่น้อง แต่ก็แห้งนะครับ ฝนถิ่มช่วงโดนเติบแล้ว เอาคัน 60 มาครับ เอาคัน 60 มา เก็บสิทธิ์คัน 70 อุ้มอ้ายผมเอาไปเกี่ยวข้าวกข15ให้ลูกค้าอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ผมอยู่มาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง งานปีนี้ก็บ่เท่าใดพี่น้อง ก็บ่เท่าใดครับ ก็เทิงเพิ่นน้ำมันก็แพงนะครับ ผมเลยบ่ค่อยฟ้าวปานใด ไปเรื่อยๆครับ ปีนี้ไร่ละ 600 พี่น้อง นี่ครับ การลงไฮ่นาก็แล้วแต่ว่ามันเป็นเทคนิคพี่น้องเนาะ คือเฮาลงไปตัวนี้เฮาถืกต้นไม้นะครับ เฮาถืกต้นไม้เฮาก็หลบก่อน หลบออกนะครับ เพราะหนึ่งมันเป็นนาส้นไม้นำ มันเป็นนาส้นไม้ เฮาก็หลบออก เพื่อให้มันถอยโยกได้หลายๆครับ ไปตัดมุมกว้างๆ ให้นามันกว้างซะก่อน เฮาเกี่ยวข้าวออกให้มันกว้างนะครับ จึงค่อยมาโยกเก็บเอาก็ได้ มันก็ ต้นไม้มันบ่ได้อยู่แกนแท้นะครับ มันอยู่ยับออกจากกันแท้มาอีกประมาณเกือบสองช่วงรถนี่แหละ ตรงนั้น เฮาก็เลยมาจังซี่ก่อน ก็แล้วแต่เทคนิคไผมันครับ ปีนี้คันนี้เดี๋ยวให้สำลีพี่น้อง สำลีเป็นคนละขับครับ ขายเด้อนะครับ คันนี้ขายแล้ว 150,000 ขายไปแล้ว คันชักใบมีดอยากดังจักหน่อยครับ น่าจะลูกปืนหลวม เป็นเกียวดันครับคันนี้ คันนี้เป็นเกียวดัน ตัวถอยมันอยากซ่าพี่น้อง บ่ทันได้ไป น่าจะเป็นอยู่ที่คอนโทรลมันนะครับ มันอยากถอยซ่าจักหน่อย ฝุ่นพี่น้อง ก็สำลีก็บ่ทันคล่องปานใดดอก แต่ว่าก็อยู่นำผมมา ก็น่าจะ 4-5 ปีแล้วล่ะครับ อยู่กับผมมานี่ ปีนี้ผมบ่ค่อยได้เฮ็ดเต็มที่พี่น้อง เพราะว่าผมยากเฮ็ดมันนำครับ มันมันเน่า ผมไปขุดมัน ผมปลูกมันไว้ 10 ไร่ ก็ให้อ้ายผมเป็นผู้เกี่ยว ผมไปเฮ็ดมันนะครับ ปีนี้มันมันเน่าหลาย ฝนตกดีแฮงพี่น้อง ไถนาก็บ่เหลือหยังเลยครับ อาชีพรถเกี่ยวรถไถ น้ำมันแพงหลาย ปีนี้ก็ไร่ละ 600 ครับ ปีนี้ ปีนี้บ่เอาหยังหลายครับ เอาแต่ลูกค้าไว้ เอาแต่ลูกค้าไว้นะครับ บ่ค่อยฟ้าวหรอกปีนี้ เพราะว่าเรื่องอะไหล่ก็แพงพี่น้อง มันบ่คุ้มครับ อาชีพรถเกี่ยว ก็ดีแน่ แต่ว่าเฮาบ่มีหนี้มีสินนะครับ โอ้ คันแทขาดลงไปบ่นี่ สงสัยคันแทขาดลงไปครับ แม่นอยู่พี่น้อง คันแทมันขาดลง รถคันนี้ขายไป 150,000 นะครับ ก็ขายให้หมู่ผมนี่ล่ะ ขายให้เสี่ยเขา เจ้าของรถแมคโครที่ผมเคยถ่ายคลิปลงนะครับ ในช่องผมสิมีรถแมคโครหมออยู่ ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ กข 20 ครับ ข้าวฮวงดีเด้อพี่น้อง ข้าวฮวงดีอยู่ แต่ว่ามันเป็นหนึ่งเป็นเทิงนาชนใหม่ แล้วก็ช่วงที่ว่าข้าวมันตั้งท้องนะครับ มันมานน่ะ คือมันแล้งนะครับ อยู่บ้าน มันแล้ง นั่นครับ เห็นบ่ ปึ๊บ เฮาเข้าไปเก็บหั้น เฮาได้มุมกว้างแล้วนะครับ เข้าไปเก็บอยู่ซอกต้นไม้ หม่องมันงาม หม่องมันน้ำหงดี มันก็งามอยู่พี่น้อง แต่ว่าคือจั่งแถวนี้เนาะ มันเป็นชนใหม่ ฝุ่นปุ๋ยมันก็บ่มี มันก็เลยบ่ค่อยได้ข้าวปานใดนะครับ บ่ค่อยได้ข้าวปานใด ฝนก็ดีแฮง ที่ช่วงเฮาหว่านนะพี่น้องบ่แม่นว่าช่วงเฮาหว่าน คือช่วงที่ว่าต้องใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับ ปุ๋ยไอ้เทื่อสุดท้ายนี่ เอิ้นปุ๋ยหยังปุ๋ยหมากปุ๋ยหยังเฮานี่นะบ้านผมเอิ้นปุ๋ยหมากเนาะคันแม่นเอิ้น คือช่วงนั้นน่ะมันแล้งครับอยู่บ้านฝนบ่ตก ฝนบ่ตกก็เลยยังเป็นอย่างที่เห็นนะครับข้าวก็ปอดลอดแปดแลดบ่ค่อยงาม ก็หลายคนถามมานะครับว่า คือบ่ค่อยเห็นผมถ่ายคลิป คือบ่ค่อยเห็นผมเฮ็ดคลิปลงจักเทื่อตั้งแต่ ช่วง ไถนามานะครับ ผมเฮ็ดแค่บ่กี่คลิปผมก็หายจาก ช่วงนั้นมาประมาณน่าจะ ประมาณสิ 3-4 เดือนบ่ครับ ก็เนื่องในจากปัญหาส่วนตัวนะครับหลายอย่างเสียงอิหยังวะ เนื่องจากปัญหาส่วนตัวนะครับ ปัญหาหลายอย่างนะครับผมก็มาเลิกกับ แฟน นะครับ ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ถูกนะพี่น้อง ก็เฮ็ดหยังบ่ถูกก็หลายคนก็ถามเข้ามาครับว่าคือผมบ่เห็นถ่ายคลิปนะครับบางคนก็ ให้ผมไปเฮ็ดรถให้ ก็เฮ็ดหลายคันอยู่ครับปีนี้ไปเฮ็ดปากเฮ็ดคอ ส่วนมากก็มีแต่เฮ็ดในตัวจังหวัดนี่นะครับ แล้วผมก็ไปเฮ็ดงาน ก่อนจะมาเกี่ยวข้าวผมก็ไปเฮ็ดงานอยู่ ฉะเชิงเทราไปอยู่ฉะเชิงเทรากับชลบุรีนะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิป ปานใดนะครับบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใด การเว้าการจาก็สิอาจสิบ่คือเก่าเด้อพี่น้อง โอ้เสียงคันชักคือดังแฮงพี่น้อง รถคันนี้ก็ ขายไปในราคา150,000ก็ หมู่ผมว่าถ้าผมขับมันจั่งสิซื้อแม่นว่า ผมก็เลยได้รับปากนะครับว่าอ้าวถ้าซื้อผมสิขับให้ผมว่าสิซอยว่าซั่น เพราะว่าปีนี้รถคัน70ผมก็เอาให้อ้ายผมเฮ็ดนะครับ ให้อ้ายผมเป็นผู้ดูแล เพราะว่าผมมาเลิกกันกับเมียผมนี่ล่ะ ก็ มันก็เสียหลักหลายเติบนะครับ จนว่าเฮ็ดหยังบ่ได้พู้นน่ะพี่น้อง ช่วงหนึ่ง คือเฮ็ดหยังบ่ถูกเลย ไร่นาสาโทเคยเฮ็ดผมก็ยังบ่เฮ็ดเลยครับ กว่าผมสิมาตั้งหลัก ได้ ว่ายังมีคนอยู่ทางหลังเราอยู่นี่คือ หลายเดือนเติบนะครับ กว่าสิตั้งหลักได้ก็2 เดือน3 เดือนนะครับพี่น้อง ผมก็อยู่บ้านซื่อๆนะครับนอนอยู่หั้นซื่อๆผมไปเป็นเขาเจ้ามาบอกผมไปไถนาผมก็บ่ไป มันเสียใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ สู้ต่อไป ผมว่าผมอยู่ได้แล้วล่ะอยู่ผู้เดียว อันนี้ผมถ่ายอยู่มุมสูงนะครับนี่ ผมถ่ายอยู่มุมสูง กลางแดดเด้อพี่น้องย่านในโทรศัพท์ฮ้อนอยู่ คันนี้ก็เป็นเกียวดันครับ รถเป็นเกียวดันโอ้ลมวีวีเลยพี่น้องมื้อนี้ลมหนาวมาเร็วแห้งครับปีนี้ เกี่ยวข้าวคือสิม่วนอยู่ดอก ปีนี้ก็น้ำท่วมหลายครับเสียหายหลายโซนแถวบ้าน โซนแถวบ้านผมนี่เสียหายหลายปีนี้ น้ำท่วมหนักครับ ขนาดมันผมก็ยังเสียหายเนาะเจอพายุโนรูเฮ็ดเวียกเอา เน่าถิ่มเลยพี่น้องปกติมัน9 ไร่ 10 ไร่นี่อยู่หันเนาะของผมจะได้อยู่ประมาณ 80,000 90,000นะครับ ราคา2 บาท 30นี่แหละแต่ว่าปีนี้ฝนมันตกดีหลาย มันตกต่อเนื่องกันประมาณอาทิตย์นะครับ ช่วงพายุเข้ามันตกต่อเนื่องกันประมาณอาทิตย์หนึ่งที่นี่ มันกำลังแป้งมันกำลังหลายนะครับหัวมันกำลังสิใหญ่ ก็ ถิ่มเลยเด้ครับบางหม่องนี่ที่ว่ามันอุ้มน้ำดินอุ้มน้ำคักๆนี่คือผมถิ่มเลย เอาบ่ได้เลย โอ้ผมเสียดายแฮงเลย ว่าซั่นโอ้เงิน 7-8 หมื่นนี่สบายครับ เฮ็ดมัน ราคาก็บ่ถือว่าขี้ฮ้ายครับก็ดีอยู่ สำลีมันเกี่ยวเกียร์ได้นี่เกี่ยวเกียร์ L ได้นี่ เดินหน้าเป็นสาๆไหม อันนี้ก็ฝึกมา ก็เริ่มจากปีบางหันนะครับเริ่มจากปีบางหันนี่ ให้เป็นคนขับ ก็มาซอยอ้ายผมแหน่มาขับคันนี้แหน่แป๊บนึงนะครับมาขับบ่โดนหรอก ก็มาขับ แล้วก็ไปนำผมแต่ว่าตอนไปเกี่ยวข้าวมะลิที่ว่าผมไป กุดข้าวปุ้นนะครับกับสุรินทร์น่ะบ่ได้ไป เพิ่นยาก ธุระทางบ้านก็เลยบ่ได้ไปนำผมปีกายนี่ก็มีแต่ โจเออครับโจเออไปแต่ว่าปีนี้โจเออบวชครับบวชบ่ทันได้สึกอยู่ บวชบ่ทันสึกก็เลย จักสิสึกบ่สึกดอก ย้านบ่สึกอยู่ โอเคครับ จบ เดี๋ยวแล้วจากนี้เดี๋ยวไปหารถอุ้ม เดี๋ยวสิถ่ายคลิปรถอุ้มให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้คือเก่าเด้อครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ผมนำคือเก่า ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ